ที่จะนั่งนั่งบางคันน้องนั่งเลยน้องนั่งเลยบางคันดีกับรถเมล์นั่งทำไมนั่งไม่ได้อย่ามานั่ง มาที่นั่งพี่นั่งเหรอโอ้ยมันพูดกับกูเหมือนเจ้ากระเป๋ารถเมล์ฟาดกู ก็บอกเก็บก็เก็บก็มานี่กูกลัวมากสมัยก่อน แล้วกูเอาใจไม่ถูกบางคันให้นั่งบางคันไม่ให้นั่ง กูชอบมากแล้วอีคนขับรถเมล์จะเป็นอะไรที่แบบว่าผ้า ผ้าแม่งเช็ดทุกอย่างเช็ดคอนโซลเช็ดเกียร์เช็ดหน้าเช็ดเบาะ บางคันรถติดจอดลุกขึ้นมาเอาผ้าเช็ดเบาะให้กูอีก น้องนั่งเลยน้องนั่งนั่งเลยนั่งเลยตรงนี้นั่งได้นั่งได้ ชวนกูคุยใช่ไหมบางทีกูก็ไม่ได้อยากนั่งเลยตรงเนี้ยรำคาญแต่กูเมื่อยชวนกูคุยตั้งแต่ป้ายแรกยันป้ายสุดท้าย กูอยากจะพัก บางทีกูเหนื่อยกูเรียนมาเหนื่อยกูอยากพักพักไม่ได้กูต้องนั่งคุยอีกคนขับรถ แล้วที่กูเกลียดที่สุดคืออะไรไหมอีคนขับรถกับกระเป๋ารถเมล์เป็นผัวเมียกัน ทะเลาะกันอีที่ผาย
ใช่
ด่ากันอะไรกูนี่นั่งตาหลอกตาปิ้นเลยกูจะต้องอยู่ตรงไหนของรถคันนี้ กูต้องไปยืนอยู่จุดไหนกูต้องนั่งหรือกูต้องยืนกูต้องหลบไหมแล้วมันด่าข้ามหัวกูเลย เดี๋ยวกูฟาดกระบาลกูเลยชิบหายมาสิมึงมาฟาดกูสิ แล้วกูนั่งขั้นกลางอยู่กูต้องไปจุดไหน โอ้ยจอดข้างทางไปซื้อลิโพ อีเมียสักอีผัวกำลังจะขึ้นรถเธอไปซื้อน้ำแข็งอีกอันหนึ่งให้ฉันหน่อยกับโค้กลงไปใหม่ ไม่ได้แคร์คนบนรถเลยว่าจะช้าจะเร็วกูไม่สนใจกูขอที่ซื้อของแดกก่อน แวะ แวะแทบจะทุกร้านค้า กูแปลกใจมากอยู่กับรถเมล์สมัยก่อนเนี่ยมันเพื่ออะไร แล้วชอบทำงานด้วยกันผัวกับเมีย แปลกมากและประตู มึงจะรีบปิดหาคนพ่อคนแม่มึงล่ะ จะหนีบกูอยู่แล้วชิบหาย
ปิดไวจริง
กูนี่ต้องรีบมากบางทีกูขึ้นไม่ทัน กูนี่อุตส่าห์ต่อรอรถเมล์ตั้งนานปิดประตูต่อหน้าต่อตากูบางทีหนีบแขนกูด้วย ขึ้นไม่ทันชิบหายแขนกูนี่เกาะราวข้างในแล้วประตูหนีบแขน โอ้ยกูต้องรีบตะโกนไปเปิดก่อนเปิดก่อน แล้วกูไม่เข้าใจทำไมจอดเข้าป้ายรถเมล์แล้วจอดสนิทไม่ได้กูไม่เข้าใจ
ผมกำลังจะพูดเลยชอบเลยป้าย
ทำไมเวลากูลงเนี่ยต้องเลยป้ายมึงจอดตรงไม่ได้หรือไงทำไมรถมึงมีระบบไฮดรอลิก มึง จี พี เอส มึงผิดพลาดหรือไงฮะระบบ control มึงคือจูนมาเนี่ยต้องเลยป้ายเสมอหรือยังไงแล้วเป็นหาอะไรเป็นส้นตีนส้นมืออะไรเข้าเลนในไม่ได้ต้องจอดเกาะกลาง ทำไมมันต้องจอดตรงกลางให้กูต้องมองซ้ายมองขวา แล้วแสดงความเป็นห่วงกูด้วยน้องระวังซ้ายนะ ถ้ามึงจะเป็นห่วงกูขนาดนี้มึงเข้าป้ายกูเลยจ้าจอดชิดป้ายเลย ง่ายกว่ามึงจะมาแสดงความเป็นห่วงกูแต่พฤติกรรมมึงไม่ได้แสดงความเป็นห่วงกูเลย มึงจอดตรงกลางเลนแล้วกูเดินผ่าไปกับรถมอเตอร์ไซค์ รถจะเฉี่ยวกูวันไหนกูยังไม่รู้เลย ชิบหาย แล้วรีบเหลือเกินกูยังลงไม่ทันเสร็จมึงจะปิดประตูไปแล้ว บางทีกูต้องกระโดดลง นี่รถเมล์หรือศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยกูถามจริง โอ้ยรถเมล์หรือรถแบ็คแมนเนี่ย กูนึกว่ารถยานยนต์หุ้มเกราะ ทุกอย่างนี่กูต้องแบบว่าถูลู่ถูกังมากกูต้อง safety ตัวเองตลอดเวลาทุกวันกูต้องฝึกเหมือนทหารนะมึงเก็บคองอเข่ากระโดดลงจากรถเมล์ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองวันไหนกูจะตายเพราะรถก็ไม่รู้กูตะโกนเลยจ้า
เลยป้าย
จอดด้วยจ้า กูตะโกนจ้า กูตะโกนเลย เลยป้ายชิบหายสมัยก่อนตอนแรกๆที่กูยังไม่กล้า มึงรู้ไหมกูทำยังไง กดกิ่งไม่ดังกูก็ไม่กล้าตะโกนปล่อยเลยเลยจ้ะปล่อยเซอร์ เอาว่ากูทำเนียนๆกลับมานั่งที่เดิมแล้วกัน อีกดกิ่งในตัวดีแล้วกิ่งพังชิบหายไปหมดกูไม่เข้าใจ อีรถเมล์กิ่งเป็นสิบอันพังเก้าอันแค่อันเดียว
ใช่
กูจะลงรถกูอยู่ข้างหน้ากดกิ่งไม่ได้กูจะเดินไปข้างหลังเพื่อกดกิ่ง แล้วบอกแล้วรถเมล์มึงจินตนาการเครื่องอยู่ในรถ เสียงดังเออมึงว่ามึงตะโกนบอกรถเมล์อ่ะมึงว่ามันได้ยินไหมไม่มี เลยป้าย มึงต้องตะโกนสองสามรอบเจ้าที่กระเป๋ารถเมล์บอกว่าเฮ้ยมันขอลงแล้วมึงไม่ได้ยินหรือไงต้องให้อีเมียมันตะโกนบอกผัวมาได้มันกลัวลงไม่ทันไง
ไม่รู้จะมายืนเอากันอยู่ตรงประตู
มันวิ่งเร็วขนาดนั้นไปกูก็ยืนออตรงประตูนี่แหละเพราะอีกไม่กี่ป้ายกูจะลงแล้วเข้าไปจะผ่าอะไรน่าจะหาเบียดออกมากว่ากูจะเบียดออก กว่ากูจะเบียดออกมาได้ โอ้ยตายเหมือนออกมาจากอะไรสักอย่าง กว่ากูจะต้องแทรกตัวมาขอโทษแล้วขอโทษอีกไอ้พวกนี้ก็ไม่รู้เป็นหาอะไรไม่ค่อยจะหลบ เบียดกูนะดันกูนะบางคนไม่ให้ไปดันดันกูมึงจะเบียดกูทำไมกูจะลง อีชิบหายเบียดกูอีกให้กูถอยหลังกลับไป โอ้ยตายสมัยกูแล้วแต่สมัยกูเด็กๆกันนะ แลน แฮปปี้แลนด์ใช่ไหม
แฮปปี้แลนด์ครับ
มีนบุรีแฮปปี้แลนด์
บางกะปิ แฮปปี้แลนด์สนามหลวงน่าจะตลาดสนามหลวง
ไม่ไม่ใช่มีนบุรีดิวะ สายแปดมันตรงไหนวะ
สนามหลวง
มันเป็นถึงบางกะปิปะ
บางกะปิบางกะปิก็แฮปปี้แลนด์มันเข้าซอยอะ
บางกะปิแฮปปี้แลนด์
แต่มันมาอยู่ตรงไหนกูก็จำไม่ได้
แฮปปี้แลนด์สนามหลวง
ปากคลองเออ
อืม
สะพานพุทธ
อืม
เออสะพานพุทธแฮปปี้แลนด์ ท่าเตียนใช่ใช่ใช่ สายเนี้ยขึ้นชื่อมันจะไหนจะไร ขับไม่สนใจใคร เป็นรถเมล์คันเบ้อเร่อแต่ปาดซ้ายปาดขวา
จะบวกอย่างเดียว
บางคนนะกูยห่าเอ้ยขับไปด่าไป ด่าไอ้ไอ้สัตว์ไอ้หายด่าแบบด่าก็เจอก็เจอมันด่าทุกคนบางคนตะโกนด่าแล้วเปิดปิดหน้าต่างเก่งมาก อีหน้าต่างฟังว่าเปิดปิดด่าเสร็จปิดเปิด เป็นอะไร มึงเป็นอะไรกับหน้าต่างกูไม่เข้าใจเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดอีคนขับอ่ะ กูงง แล้วกูเคยเจอมนุษย์ป้านะมึงกูปิดหน้าต่างสมัยก่อนหน้าต่างแล้วมันเป็นแบบหนีบใช่ป่ะซ้ายซ้ายขวากระจกหนักๆกับมึง
อืมใช่ใช่
แล้วต้องแบบบีบลงอ่ะ
นะ
แล้วลมมันแรง กูเซ็ตผม มันตีหัวกู แล้วหน้าต่างกูเนี่ยเก้าอี้กูไปครอบกับหน้าต่างอีตัวข้างหลังมันครอบคนละครึ่งกูก็ต้องเอ่อคุณป้าช่วยกันแบบช่วยบีบบีบบีบกระจกงือคือแขนคุณล้วงไปไม่ถึงไง ป้าช่วยบีบหน่อยอีป้านั่งเงียบ หนูจะปิดของป้าทำไมลูกเออ ป้าปิดให้ผมหน่อยไม่ได้เหรอปิดเถอะป้าไม่ปิดอ่ะป้าป้าป้าร้อน
ว่าเหรอ
ป้าร้อนกูก็แบบโอ๊ยป้า ขอลงนิดเดียวลดครึ่งหนึ่งไม่ไม่เป็นไรลูกป้าทนได้กูนี่ทนไม่ได้ไม่ใช่ป้าทนได้จ้า
กูซื้อตั๋ว
โอ้ ยถ้าอันไหนตะกร้ากูเอ้ยหน้าต่างกูอยู่ของกูคนเดียวกูปิดง่าย แต่ขอโทษ หน้าต่างรถเมล์ในชิบหายที่สุด วันไหนฝนตก กูจะต้องนั่งอีบาที่รถหน้าต่างไม่ได้ บีบไม่ลงแข็ง แข็งมาก
เออ
บีบไม่ลงที่ชิบหายเปียก
โดนเหมือนกัน
กูจะลุกก็ลุกไม่ได้เพราะอีพวกนี้ไม่ยอมหลีกให้กู ไม่มี ที่เวลาเนี่ยไม่มีใครอยากได้เก้าอี้เลยชิบหาย กูอยากจะลุกให้มึงมานั่งเลยไม่มี โอ้ยชีวิต
บางทีเนี่ยครับไอตัวไอ้บนหลังคาครับอาจารย์ไอตัวนั้นดึงไม่ลงเลย ครับต้องต้องเรียกบางทีต้องถึงกับคนขับต้องจอดรถแล้วครับมาดึงเลยครับ
เออ มาช่วยกันดึงอ่ะ ไอชิบหาย กูนี่เบื่อแบบสมัยก่อนเมืองชีวิตถูกรู้ถูกการอีเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะไม่มีโอกาสได้สัมผัสเรื่องพวกนี้หรอก
ยุคนี้ไม่มีแล้ว
มันทันรถตู้
ใช่
มันทันรถตู้ กูนี่นั่งแบบถูลู่ถูกลางมา ชีวิตมานี่เล่ามาเนี่ยรู้อายุเลย กูบอกให้ กระเซาะกระเซิงมาก แล้วที่สำคัญเวลาขึ้นรถนะสิ่งที่กูเกลียดที่สุดคือกลิ่นตัว เบียดกันเดี๋ยวโอ้กินเหงื่อกินอะไรมันไม่มีแอร์ไงมึง ช้ำอาบเปียกชื้นกูบอกเลยอีชามกับอีแฉะ รวมตัวกันอยู่บนรถเมล์ อับมากเหม็นมาก กูแบบไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเป็นอะไรแบบนี้
แล้วคนก็เยอะเยอะที่จับก็น้อยน้อยไปแย่งกันจับหูนะครับอาจารย์ไอ้หูที่นั่งอะครับไอ้ตรงหัวบอดนะครับ
เออ เออมันชอบจับตรงเบาะเพราะมันจับไม่ถึงไงเพราะมันสูง
แล้ว ใช่ครับแล้วมันก็บางทีก็แบบผมต้องยืนแบบว่ามันรถมันแน่นจัดอ่ะไม่มีที่เกาะครับมันมือเต็มไปหมดนะครับอาจารย์ก็ต้องยืนตัวแบบโยกไปโยกมาอย่างเงี้ย
และที่สำคัญคือที่สุดไหมกูนั่ง แล้วมีมนุษย์ป้าตัวอ้วนใหญ่ท้วมมากขึ้นมา ไม่ใช่มนุษย์ป้ามนุษย์ลุง แล้วทำยังไงรู้ไหมยืนพิงเบาะกู ตูดจะกระตะโพดิชิบหาย กูนี่ต้องนั่งติดกระจกอย่างเงี้ย เพราะตูดมันพิงมาหากู แล้วกูพยายามเอาศอกสะกิดไม่หลบจ้า ไม่หลบ โอ้ยชีวิต กูจะต้องมาเจอหาอะไรกับพวกนี้เนี่ย แล้วตูดนี่กินเบาะกูเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้ว นั่งหลบในอย่ารอด แต่ปัญหาคือนานๆทีจะได้หลบทีนึงไงมันเข้าไปถึงข้างในอ่ะ แต่กูเป็นคนอย่างหนึ่งกูเป็นคนนั่งเบาะ รถเมล์กูยืนให้เขานั่งตลอด เพราะถูกสอนมาแบบนี้ว่านั่งรถเมล์อย่านั่งให้ยืน
ใช่ ถ้าข้างนอกนะอาจารย์แต่ผมอ่ะโชคดีอย่างบ้านผมกับมหาลัยอ่ะโชคดีว่าคือถ้าอย่างที่นนทบุรีใช่ไหม ผมจะเข้าเด่นเข้านั่งข้างในสุดเพราะว่ามันเป็นต้นทาง
อ่า
ผมก็จะเข้าเป็นแล้วใส่หูฟังแล้วหลับเลย <laughs> คือแล้วกูอยู่ข้างในด้วยก็ลุกยาก
<laughs>
ผมจะเป็นอย่างนี้ตลอด <laughs> มันมีวิธีมีวิธี
มันต้องนั่งในอ่ะ
ใช่ครับ
ผมเอาแล้วไง
ดีนะจะยังไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้
ผมเคยเจอครับอาจารย์ลงผมลงเลยผมไม่ไม่อยู่เลย เวลามันตีกันผมไม่ได้เมื่อก่อนมันตีกันมันน่ากลัวนะ
หลับหลับมันเหนื่อยไง
ใช่อาจารย์
เคยหลับครั้งหนึ่งจนถึงอู่เลยอ่ะ ครั้งหนึ่งอ่ะต้องตีรถกลับมา